สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบริษัทคำดีของเราเนี่ยได้มาฉลองผลกำไรนะคะ
เดี๋ยวอย่าอะไรไม่อะไรไหนก่อนเดี๋ยว
อย่าซัก
คนทำบัญชีงง
ผลกำไร ผลประกอบการดีขึ้นประมาณ
ไม่
800%ค่ะ
800 บาทเลยเหรอครับ มา800 บาทเลยเหรอครับ
แรงมากเลยอ่ะ
เราก็เลย พาเพื่อนร่วมงานของเรานะคะมา เลี้ยงฉลองผลประกอบการ
มา 5 เดือนของคำคุยคลายข่าวด้วยครับ
แล้วก็ฉลองครบรอบ 5 เดือนของคุยคลายข่าวนะคะแล้วคิดว่าจะอยู่ไปอีกประมาณ 500 ปี วันนี้เราอยู่ที่ร้านวิเศษไก่ย่างเหตุที่เรามากินร้านวิเศษไก่ย่างเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งในรายการคุยคลายข่าวเราคุยกันเรื่อง ประวัติศาสตร์ไก่ร้านไก่ย่างในประเทศไทยว่ามันเริ่ม ตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะมาให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณเวลานั้นส่งเสริมการเลี้ยงไก่
ช่วยถือให้ อ่า
ทำให้ประเทศไทยมีไก่ที่เรียกว่าไก่กระทงแล้วนำเข้าลูกไก่จากต่างประเทศแล้วก็นำเข้าวัคซีนจากประเทศอียิปต์หรือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามีการเลี้ยงไก่ในเชิงอุตสาหกรรมและทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าถึงแหล่งโปรตีนราคาถูกเป็นครั้งแรกแล้วพอมีไก่กระทงออกสู่ตลาดเยอะๆอะค่ะตอนนั้นมีวารสารชื่อสารไก่นะคะ
โอ้ อืม
จะเป็นวารสารที่คนเลี้ยงไก่ทั่วประเทศไทยอะจะต้องสมัครเป็นสมาชิกมันเป็นประจักษ์พยานว่าการเลี้ยงไก่เพิ่งมีขึ้นได้ไม่นานและการวัฒนธรรมการกินไก่ย่างแบบนี้ก็มีมาไม่นานนี่เอง
จากไก่กระทงสู่ไก่บริบูรณ์
แล้วมันทำให้เรามีไก่กระทงพอมีไก่กระทงก็เลยเกิดมีไก่ย่างสนามมวยมีไก่ย่างชาย เพนจันชายทะเล
จันเพนจันเพน
จันเพนชายทะเลอันนี้จะเป็นร้านไก่ย่างแบบต้นตำรับแล้วก็วิเศษไก่ย่าง
นิตยาไก่ย่าง
อ๋อนิตยาไก่ย่างคนละอันกับนิตยาบางลำพูแต่คนละอันแต่ว่านิตยาบางลำพูอ่ะยังไงพี่ก็ต้องไปซื้อน้ำพริกมัสมั่นเขานะแต่ใช้ชื่อปลอมไปซื้อ
คนละเจ้า เดี๋ยวเขาตำใส่อย่างอื่นมาให้เหรอ
กลัวเขาไม่ขาย แล้วก็เนี่ยมันเป็นภัตตาคารแบบยุคประเทศไทยยุค modern อะยุคเข้าสู่สมัยใหม่ในช่วงแรกๆก็คือ
2,500
มันจะเป็น combination อาหารที่แปลกมากก็คือเป็นอาหารนี้ค่ะอาหารที่ไข่จะเรียกว่าอาหารยุคสงครามเย็น
หูหมู
มีแล้วก็เป็นผักดองแบบเยอรมันแบบฝรั่งอ่ะหูหมูแล้วก็เนี่ยเป็นแบบ
ถึงว่าหูหมูมันเย็น
เมล็ดถั่วลันเตากระป๋องอันนี้มาพร้อมกับพวก GI เนาะ
เออใช่
แล้วก็มีแบบปลาดุกกรอบผัดเผ็ด มีแล้วก็มีอาหารอีสานเพราะอันนี้เป็นวัฒนธรรมอาหารอีสานแบบสนามมวยอ่ะพี่เก๋ แล้วก็มีอาหารจีนอย่างเงี้ยมีอะไรอ่ะบะหมี่ขาห่าน
ใช่ ก็มีค้างห่าง
เพราะฉะนั้นมันจะเป็น combination ที่แบบงงอ่ะแต่อันนี้แหละคือเอกลักษณ์ของร้านอาหารไทยยุคเปลี่ยนเข้าสู่
modern
modern ของสยามประเทศอุ้ยแล้วมันจะอะไรจะซีเรียสขนาดนั้น
ตกลงแนะนำอะไร
ทำไมจะต้องซีเรียสขนาดนั้น
สรุปว่านี่ร้านแนะนำอาหารหรือแนะนำบริษัทเราเนี่ย
อ๋อแล้วก็ส่วนบริษัทคำดีของเรานะคะ
แนะนำจากคุณปอ
ก็นี่แหละค่ะบุคลากรของบริษัทคำดีก็นั่งอยู่กันค่ะ
ใช่แล้วนี่ใครอ่ะ
ค่ะชูวัฒน์ แล้วก็คนนี้นะคะเป็นแขกรับเชิญก็คือเป็นศิษย์เก่า Voice TV ก็คือน้องอุ้ม กับสาวว่าที่สามี
ทุกคนรู้จัก
ก็จะแต่งงานกันแล
ว่าที่สามีแต่เป็นผัวมานานแล้ว
้ ว ว่าที่สามีจะเป็นผัวมานานแล้ว แล้วก็ส่วนน้ำที่อยู่บนโต๊ะเราทุกคนไม่ใช่น้ำประปานะคะ แม้จะอยู่ใกล้ของประปา
จารย์วิโรจน์มาด้วยนะ
สวัสดีครับก็
เดี๋ยววิดีโอมาแล้ว
สำหรับผมนี่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเพราะทุกทีจะถ้านัดวันพุธหรือวันพฤหัสจะติดสอน
ติดงานพิธีกร 100%
แต่พี่ชูยังติดงาน
นะจริงๆวันนี้ อยากมาเจอพี่ชูที่สุดเพราะว่า ยังไม่ได้เจอเลยครับพักใหญ่
ไม่เคยเจอกันเลยเหรอครับ
ไม่เจอเลย
ๆไม่ เจอบ้างแต่ว่าไม่ได้เจอกันพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่โหหน้าแข็งมาก
แล้วพี่ชูก็เบี้ยว
พี่โหหน้าแข็งมากเออ
เป็นโบเหรอ